สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าภาษาใต้ วันนี้ก็หยิบยกเรื่องความเชื่อโบราณ ภาคใต้มาให้ฟังกัน โดย แน่นอนนะครับว่า ทุกภาคมันจะมีความเชื่ออยู่แล้ว บางคนเชื่อ บางคน ก็ฟังแล้วก็ผ่านไป แต่ทุกความเชื่อนะครับก็เป็น ความคิดของบุคคลคนนั้นไม่มีการบังคับให้เชื่อหรือว่าทำให้เชื่อกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็ฟังหูไว้หูไม่ใช่ว่าเชื่อกันไปเทั้งหมด อย่างคำที่ว่า ไม่เชื่ออย่าลบลู่ นี่คือดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องเล่าความเชื่อโบราณ ของภาคใต้ สำหรับความเชื่อนี่เป็น อะไรที่อธิบายยาก มันก็แล้วแต่คนจะเลือกเชื่อแต่ความเชื่อบางอย่างมันไม่มีเหตุผล แต่ก็ไม่ควรจะลบลู่ เช่นความเชื่อของคนโบราณโบราณนี่นะ คน นั่น เล่ามาแบบนั้น เขาเคยเห็นมาแบบนั้นเขาเชื่อมาแบบนั้นมาเล่าให้กับเราฟังเราก็ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณของตัวเองเป็นหลัก สำหรับที่จะหยิบยกมานี่ก็คือความเชื่อของทางภาคใต้คนใต้ เชื่อเรื่องอะไรมั่งเรามาเล่กัน ความเชื่อเรื่องที่หนึ่ง ห้ามไปงานศพเวลาเราเป็นแผล นี่หลายๆคนก็เคยได้ยินคำนี้จากคนเฒ่าคนแก่ ถึงความเชื่อนี้นะคนเฒ่าคนแก่เชื่อถือกันมาก เพราะว่างานศพเป็นงานอวมงคล เกี่ยวกับคนตายวิญญาณ ดังนั้นหากใครเป็นแผลสด หรือแผลเปื่อย ก็ไม่ควรไปร่วมงานศพ มันจะทำให้แผล อันนี้เปื่อยมากขึ้น หรือเป็นแผลเรื้อรังจนรักษาไม่หาย เขาคนโบราณเขาก็มีวิธีแก้นะ สำหรับคนที่ว่าเป็นแผลนี่หากจำเป็นที่จะต้องไปงานศพ ก็ให้ปก น้ำต้นไม้ ติดตัวไปด้วย เพื่อเป็นการแก้เคล็ด น้ำที่ว่านั่นก็เช่น น้ำต้นลูกกรูดนะ น้ำเฟืองป่าอะไรแบบนี้ สำหรับความเชื่อเรื่องที่สองห้ามชวนใครกลับบ้านโดยไม่เอ่ยชื่อ ความเชื่อนี้ก็ทำให้คนมีแต่ป่า มีภูตผีปีศาจที่ว่าร้ายแรง หลอกคนได้แม้กระทั่งกลางวัน เพราะคนทำให้คนนี่ก็มักจะไปไหนมาไหนก็ ใช้การเดิน ผ่านป่า ผ่านวัด ผ่านป่าช้ามั่งไรมั่ง เวลาจะชวนใครไป บ้านระหว่างทาง ก็จะเอ่ยชื่อด้วย เพราะหากเผลอชวนแบบดื้อๆ ก็อาจจะมีทิศ อ้ายคนที่เราไม่รู้จัก ไปกับเราเต้นเช่นไปพวกพวกปวดปีปีศาจพอเขาได้ยินบางคน ก็เดินตามเรามาอย่างความเชื่อที่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟัง ทำไมนี่ก็ยังใช้ได้อยู่เพราะเวลาเราขี่รถในเวลากลางคืนกับเพื่อนๆไล่ๆกันถ้าเผลอออกปากชวนใครไปแบบไม่เอ่ยชื่อ มันก็ยังมีสิทธิ์โดนเช่นกันนะครับ ก็ว่าวิธีแก้ก็คือให้เอ่ยชื่อคนที่เราต้องการชวนทุกครั้งห้ามลืม เช่น เพื่อนเจอไข่ดำไปไข่ดำไปบ้านอะไรแบบนี้ นะครับนี่ก็คือวิธีแก้ สำหรับความเชื่อเรื่องตีตาม เวลาก้าวป่าอย่าพูดตึงทิ้งท่าราดรัด เวลากลางคืนไม่ควรพูดตึงเรื่องผีเรื่องวิญญาณ สำหรับความเชื่อนี้หลายคนคงทราบดี และมันก็ควรเป็นแบบนั้นเช่นเวลาเราเดินป่าเราไม่ควรตึงแรงตึงทัดที่น่ากลัวเช่นเรืองูหรือหากลงน้ำเราก็อย่าแล่งตึงปี้ปลาย อย่าแล่งตึงจระเข้แบบนี้ เพราะมันจะทำให้เราเจอ เรื่องที่เราแล่งตึง เช่นเดียวกับเวลากลางคืนก็เหมือนกันอย่าแล่งเรื่องผีเรื่องวิญญาณ ถ้าตามว่าใจก็คำตอบก็ เมื่อกับเราปูตึงทัดอันนี้เวลาเราเล่งตึงอะไรมันก็มากับไอ้นั่น เพราะว่านี่ก็คือความเชื่อ มาถึงความเชื่อเรื่องตีเท่ ห้ามนอนกว้างต่างเดิน ความเชื่อนี้ก็ยังคงคลั่งมาถึงจนถึงทุกวันนี้ คำว่าอย่านอนกว้างทางนั่นไม่ ความว่าตรงไหนที่เป็นทางสัญจรไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เราไม่ควรไปนอนขวางทาง บางคน หลับง่ายก็ต้องระวังให้ดีเช่นนอนขวางทางเข้าบ้านเข้าร้าน เออว่าเป็นทางสัญจรของคนเดินอะไรแบบนี้นะครับ เราอาจจะต้องเจอกับอาการที่เขาเรียกว่าปี้อำ คำนี้ไม่ได้แปลว่า โดนทิ้งทู่แต่แปลว่าโดนเหยียบ โดนตับ เนื่องจากวิญญาณจะสัญจรผ่านทางดังกล่าว แล้วเราไปขว้างทางเขาเราก็จะต้อง เจอกับ เหตุการณ์ประมาณนี้เห็นเขาเหยียบไว้แกล้งอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าไม่ให้ คำไว้แม่เรายกขึ้น รู้สึกตัวแต่ว่าเราขยับไม่ได้นะลืมตาไม่ขึ้น เคยมีคน โดนพี่อำหลายฟังว่ามันทรมานมากนะ เมื่อว่าเราอีกเอียวตัวเอียวไรก็เอียวไม่ได้เลย คนทำไมโบราณเวลาเขาจะนอนในป่า จำเป็นต้องข้อเจ้าตีเจ้าตั้ง หรือมีกาตาติดตัวมากนะเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็น ที่ธรรมดาก็จริงแต่ย้อนไปในอดีต ที่มีที่ที่เรากำลังจะนอนอยู่นั้นอาจจะ เคยมีทางท่านจรของคนในสมัยก่อนก็เป็นได้ดังนั้นเวลา จะนอน ต้องนอน อ่าเวลานอนพิตีพิตั้งกัน ก็ขออนุญาตเจ้าตีเจ้าตั้งในการตรวจมนต์ก่อนนอน บทไหนก็ตรวจไปเลยเป็นความที่ดีมงคล กับตัวเราบทตรวจที่มาจาก พระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าย่อมศักดิ์สิทธิ์เหนือสิ่งอื่นใด เวลานอนต้องดูให้ดีว่า ไม่ไปคว้างที่คว้างทางอะไรเลย มันก็มีวิธีแก้ วิธีแก้อากโดนพี่อำก็ว่าอายระลึกถึงพระคุณ รัตนตรัย เช่นพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ แล้วตรวจ มนต์บทที่เราต้องได้ตรวจไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แต่ขาจ้องอุทิศส่วนกุศลให้ ให้เข้าไป อ่าบทแป้เมตตาง่ายๆ หลายคนก็คงยังจำได้นะ ว่าไอ้แป้เมตตาเป็นแบบไหน รามก็คืออย่าฟื้น ต้องมีสติอันนี้สำคัญที่สุด คืออย่าพยายามลืมตา ถ้าไม่อยากเห็นสิ่งที่คุณไม่พึงประสงค์ต้องมีสติและรอจนว่าเขาจะออกไปเองนี่คือวิธีแก้เวลาพี่อำ มาถึงความเชื่อเรื่องตีห้า เขาว่าอย่าเล่น อ่าตอนแอบเวลากลางคืน มันเราคือเวลายบตาหลักร้อนนั่นนะปิดตาหลักร้อนกันนั้นอย่าเล่นเวลากลางคืนนี่คือความเชื่อนี่เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือ เพราะเวลากลางคืนเป็นเวลา ที่ทิ้งลึกลับ มักจะออกมาเปลี่ยนปานเวลาเราเล่น อ่า ปิดตาหลักร้อนกันนะ บางทีเราอาจจะต้องเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามารวมเล่นกับเราด้วยอีกประการก็คือเวลากลางคืนมันมีไอ้พวกงูพวกตะข้อตะกาบสัตว์มีพิษทั้งหลายหรือแม้กระทั่งน้ำตาปูเบื้องเราที่แลไม่เห็นเราก็ไปเหยียบเอาอาจจะ ได้รับอันตรายได้ความเชื่อนี้ก็มีเหตุมีผล แล้วก็ย้ำว่า คือเล่น ตอนแอบในงานศพนี่ ตอนเด็กๆนี่ก็ เคยมีคนเล่าให้ฟังนะ ว่า เวลาเล่นตอนแอบงานศพมันมักจะเจอดี นี่ก็คือความเชื่อ อย่าเล่นปิดตาลักยบหรือว่าตอนแอบนี่นะ มาถึงความเชื่อ เรื่องที่อก อย่านอนนั่นหัวไปทางทิศตะวันตกหรือปลาตกบ้านเรานะ บ้านเราก็มีตก ปลาออกปลาตีนปลาหัวนอนปลาราตายคืออย่านอน เอามือตั้งท้องกุมหน้าผาก ความเชื่อนี้มีคนเชื่อมาก และก็ยังเชื่อมาจนถึงปัจจุบันเนื่องจากคน ควรจะนอนนั่นหัวไปทางทิศไหนก็ได้แต่ไม่จ่ายทิศตะวันตก หรือปลาตกนะภาษาบ้านเราเพราะทิศตะวันตกนั้นเป็นทิศที่เขาอันหัวทบคนตายไปหา ดังนั้นเรายังมีชีวิตอยู่ ก็อย่าไปนอนแบบคนตาย อีกในหนึ่งคือมันไม่เป็นที่มงคลกับตัวเราเองอีกประการก็คือห้ามนอนเอามือประทัน กันบนอก การนอนแบบนี้เป็น ท่านอนของคนตาย เราจึงไม่ควรนอนแบบนั้น เหตุผลเรื่องความเชื่อนี้ หลายคน เชื่อว่ายังเชื่อแบบนี้อยู่ แม้กระทั่งตัว ผู้เล่าให้ฟังเองก็เชื่อ ไม่งั้นว่าไปปลาตอกตาโรว่าปลาได้ปลาตอก แต่ถ้าว่าเราไปต่างติ้นเราโลกติดก็นอนไปตาโม่นอนก็คือนอนไปก่อนไม่รู้ในติดออกก็นอนไปก่อน นะครับ นี่ก็คือความเชื่อเรื่องตีเจ็ดแล้วนะครับเรื่องตีเจ็ดหลังจากกลับอ่านทบหรือกลับจากการเดินทางไกลในเวลากลางคืนนี่ให้ล้างตีน ล้างมือก่อนเข้าบ้าน ความเชื่อนี้ก็มีมานานทำให้โบราณเขาเก๋กันมาแล้วโดยคนทำให้ก่อนเวลากลับจากไปไหนมาไหนเนี่ยเขามักจะล้างมือล้างตีน โดยเฉพาะมาจากงานศพ ล้างก่อนขึ้นบ้าน เพื่อเป็นการจำระสิ่งสกปรกที่ติดตัวมาอีกในหนึ่งว่าจำระสิ่งไม่ดีที่ติดตัวมาเนื่องจาก มันมากับตัวเราเข้าสู่บริเวณ บ้านเราโดยเจ้าที่เจ้าต่างในบ้านของเราเนี่ยไม่ได้กัดกว้าง ได้ว่ายบมาตามอ่าช่องมือช่องตีนอะไรแบบนี้ก็เออไอ้ล่าง หากเราลืมล่างกัน ก็ว่าทิ้งเหล่านี้ทิ้งไม่ดีหรือผู้พี่ปีศาจนี่ก็จะเข้าไปในบ้านได้ง่าย อันนี้ เชื่อว่าไล่ตานก็ยังคงเชื่อถือแบบนี้อยู่โดยเฉพาะมาจากงานศพ ล้างมือล้างตีนก่อนเข้าบ้านกันแน่นอนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องที่แปด ห้าม ห้ามแต่งหน้าก่อนนอน หรือทำให้หน้าเปลี่ยนแปลงก่อนเข้านอน ทำไมนี้คงไม่มี ความเชื่อนี้เลือลงเรือรักเอาใดนะเพราะว่าเต้าเต้าระเมนีมักจะมี การมากหน้าก่อนนอนการโปะหน้า ข้าว บางคนโปจนจำไม่ได้เลยว่า ใครเป็นใครทางเขานี่นอนนะนะแต่ความเชื่อคนโบราณก็ห้าม เพราะว่าเวลานอนคือเวลาที่วิญญาณของเรา ออกจากร่าง ไปตรงเตียวเหมือน กับตายไปชั่วขณะ ฉะนั้นเวลาเราแต่งหน้า ที่ผิดแปลกไป เวลานอนหลับมัน เพราะว่า เวลาวิญญาณกลับมาจะเข้าร่างไม่ตู้ เพราะว่า จำไม่ได้ ว่า ว่าตัวเองเงินคนน้อย ก็เลยไม่ได้ก้าวร่าง ก็อาจจะเป็นแต่ว่าดีมากก็รับ แบบไม่ตื่นอีกเลย ความเชื่อเรื่องที่เก้าวันสำคัญของเรา อย่าออกไปไหน เราก็เคยได้ยินข่าวการเสียชีวิตของ คนบางจำพวกเช่นนาคที่จะบวช เป็นปลาเนี่ยเสียชีวิตก่อนบวช เจ้าบ่าวหรือเจ้าเจ้าเสียชีวิตก่อนได้แต่งงาน นักศึกษาเสียชีวิตก่อนได้รับปริญญาเป็นต้น บางครั้งไม่ได้เสียชีวิตนะครับแต่ก็เป็นเหตุที่ ให้งานสำคัญของเราเนี่ย ต้องหยุดไปหรือเสียหาย ทางนี้ ตันว่าเวลาเราจะมีงานอะไรเรื่อย ที่ว่าสำคัญที่สุดกับชีวิตเรา เช่นการบวชของลูกชายการแต่งงานการรับปริญญา งานเหล่านี้มีครั้งเดียวในชีวิตคนโบราณจึงห้ามไม่ให้คน ที่มีวันสำคัญเหล่านี้เดินทางไปไหนให้อยู่แต่ในบ้าน เพราะตานว่าคนประเภทนี้เนื้อหอม คือจะหอมกับผุดปี้วิญญาณทั้งหลาย และสัตว์ทั้งหลายเช่นคนจะบวชเป็นปลาจะเนื้อหอมมากแม้แต่กับสตรีก็เช่นกัน ไอ้ได้ก็ตามที่จะทำให้การบวช ปีนาศลงซึ่งนั่นก็ถือเป็นมันทั้งสิ้นดังนั้นในวันสำคัญแบบนี้ของคุณ จงอย่าไปไหนอายุกับบ้านกับตี ให้บ้านปีตีที่ทำการไปก่อนเช่นแต่งงานเสร็จแล้วรับปริญญาเสร็จแล้ว เป็นตอน อย่างไรก็อย่างไรก็ตาม นี่ก็คือ เป็น ความเชื่อที่ว่าซ่อนใจ เรื่องความไม่ประมาทของมนุษย์เราด้วย และก็เป็นความเชื่อ มาจนถึงทุกวันนี้ มาถึงเรื่องที่ทิปเรื่องทุดตาย สำหรับวันนี้นะครับ ก็ว่า หญ้าเอือด หญ้าเอือดของมีคมของอันตรายเพื่อยอกล้อหรือคิดฆ่าตัวตาย ความเชื่อนี้ คนรุ่นมาก ยังเชื่อแบบนี้อยู่อยู่ทุกๆวันเหมือนกัน เพราะมีคำกล่าวว่าเวลาเรายอกล้อกันแบบเนี้ยเช่น เอามีด เอาปลาตำตาเหือดอีฟังกันคนอื่น หรือเอาปืนลิงไปยอกเปือนหรือยอกตัวเอง คือตั้งใจไม่ได้ว่า ยิงจริงได้ไปไหนก็คือยอก ได้แบบนี้ครับเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่งเนื่องจาก เราอาจจะพลาดพลั้งไปได้ทำให้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น อีกในหนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้สิ่งลี้ลับ พลักไม้พลักมือเอาได้ เหมือนคำที่เขาว่าปีพลัก ดังนั้นอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดโดยเฉพาะกับคนที่คุณรัก อีกประการสำคัญคนคิดฆ่าตัวตาย ไม่ว่าวิธีการใดเช่นโดดน้ำตายผูกคอตายยิงตัวตายเหล่านี้ จะถูกจักนำจากปูดพี่ ให้ต่ำด้วยส่วนหนึ่ง เพราะเวลาเราคิดจะฆ่าตัวตายหรือทำไมไรที่เสี่ยงตายอะนะ รูม่านตาเราจะเปิดกว้าง ผนวกกับอารมณ์ความเศร้าความเสียใจ และอารมณ์อื่นๆรวมทั้งบรรยากาศอะไรทุกอย่างผสมเข้ากัน ทำให้เราจิตตกเห็นภาพต่างๆนานา หนึ่งในภาพนั้นก็คือภาพของวิญญาณกำลัง ฆ่าตัวตาย คือเห็นปูดปี้มันจะคือคนเรามันคิดไปหมดชั่วจังว่าจิตตก พอเรื่องแบบนี้ก็ว่าแล้วมันไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องที่สนุก เป็นการจักชวนให้คน เป็นเนี่ย ฆ่าตัวตายได้ที่ตราบโลเคยอ่ารอบตาม คนที่คิดฆ่าตัวตาย แต่กระตุกช่วยไว้ทัน หลายคน บอกตรงกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นจงอย่าคิดที่จะทำอะไรแบบนี้เด็ดขาด ทุกตุกตั้งอยู่และดับไป อย่าไปอะไรมากมาย จงรักษาชีวิตของเรา ไว้จะดีว่า นะครับนี่คือสำหรับความเชื่อ สิบอย่าง ที่ว่า คนใต้เขาคนใต้โบราณนะนะก็ก็ก็เชื่อกันมาแบบนี้และบางความเชื่อ ท่านผู้เล่าเองก็ยังคิดว่าทุกคนก็ยังเชื่อแบบนี้อยู่ตามสัญชาตญาณของ ของ การใช้ชีวิตในแต่ละวันอาจจะฟังมาจากปู่แต่ว่าตายายหรืออาจจะฟังใจมาตั้งแต่เล็ก มาแต่เด็กๆเขาบอกไว้แบบนั้นปู่บอกแบบนั้นย่าบอกแบบนั้นได้แบบนี้ มันก็ยังฟังใจ เชื่อว่ามีหลายข้อที่ตรงกัน สำหรับความเชื่อนี้เรื่องราว นี่ ตัวกับผมเองได้ไปอ่านมาจาก เว็บไซต์ของอาร์ตใหญ่โฟกัสอันนี้ก็ขอขอบคุณทางเว็บไซต์ด้วย ไม่ได้ตั้งใจที่จะ ทำละเมิดลิขสิทธิ์ของการแต่อย่างใดแต่เห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาแล่งเอามาเล่า ที่ช่องสามอโลกต่อตาย ขอบคุณ ทีมงานของอาร์ตใหญ่โฟกัสด้วยแหละกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ